นับแต่ผัวจากบ้าน พวงแต่ไว้ขึ้นมา บังหน้าตาคือมีถูกอยู่ในใจอาย อยากทำใช้ให้มันหู มีอันใดในใจ พี่ บางที่เมียผู้นี้พอสิได้แบ่งเบา ขันเพิ่นมาว่าสิเว้าให้กล่าวคำถาม หรือมีแนวบ่ดีน้ำอยู่ในใจอาย ตะเวนสายบ่มาบานหรือมีงานให้เหตุต่อ นั่งสิรอไอ้นั้น อยู่ใน บ้านเบิ่งก่อนนะ นี่นะ นี่นะ
จ้า
ตั้งแต่พี่แสงชัยกลับมาบ้านนะ เกสรก็สังเกตได้ว่าพี่แสงชัยนานาทาบซืนบ่บาน คือจะคนมีความทุกข์ในใจนี่ละเอ้ย
เราจังเว้านี่เห็นผัวกับขึ้นมาแต่ไปเหตุการณ์เหตุงานเราเป็นขีดเก่าต่างหลังเราเมียน้องลา
แม่นละเอ้ย
ใหญ่กับมูน้องๆกับสังเกตพลุงจิ๋วอยู่คือกันตัวสองคนนี่เป็นมีรับร่มคมในจังไรกับโบลูเอาจังสิเป็นยังใหญ่บา
จังไดเอ้ย
ขันพลุงจิ๋วกับขุนกลับมาเมื่อนี่ถามเอาความจริงรถเป็นอย่างลา
ถามได้ทีเอ้ย
ถามไปตรงๆรถค่ะเกสรขา ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาอย่างกันเขาจะได้ซอยกันแก้ไขได้ท่านใหญ่ว่า
มามาลามา
ถ้าจังสันถ้าพี่แสงชัยกลับมานะเดี๋ยวเกสรสิลองถามเบิ่งได้เลยเด้อ
เกสรก็จะคิดอย่างไรนะคะเจ้าของก็เห็นทองเห็นใสแล้วมือนี่เรียนถ่ายอยู่เฮียนนี่แล้วเดี๋ยวใหญ่กับน้องๆสิพากันไปเฮ็ดเยียกันเด้อล่ะ
อ่า
พอลุงก็นับถือ การตัดสินใจของตัวอยู่แต่ว่าตัวจะเสียใจตามภายหลังเด้อ ครับพ่อลุง เพื่อเพื่อพระองค์เห็นบ่ แม่นครับ โอเคมาลามา
เดี๋ยว
เออเออเปลี่ยนเสียง
พอลุง
จิ๋วครับลุงคือไก่กันแต่ว่า
เอาอันไหนขึ้นก่อน
เอาพอลุงก่อน
เอาพอลุงจิ๋ว ไปหยังมาหนาบ่ซืนบ่บานเทเบิ่งส่งคือจังมีรับลมคมใน เว้าสู่ข่อยฟังเนี่ยเป็นหยังพอลุง
อยู่กันมาหลายฝ่าหลายปีแล้ว อาจจะพอลุงบอกว่ายังผิดพลาดไป เอาโหสิกรรมให้พอลุงในเด้อ <coughs> ยามสิไขปากเบา มึงจกปากกูเห็นยัง
รับสแต็กดี
กูว่าเขาเจ้าภาพว่างันน่ะ
ปลา
ว่าจะล่ำส่งให้เพิ่นฟัง
ยาโศกยาโศก
แน่
วันที่หนึ่งมกราคมเป็นสี่คืน
แน่ ลาบ่อยมันถือกันเด้อ เดี๋ยวพน้องจะบ่อยฟังดอก
เกสร
พี่แสงชัย เป็นจังไดเดี๋ยวเนี่ย ตั้งแต่กลับมาบ้านนานาตาคือบ่ซื่นบ่บานที่ มีเรื่องอย่างบ่สำบายใจว่าให้เกสรฟังได้ได้ไอ
เกสร เมื่อนี้อายแสงชัย มีเรื่องสำคัญเสียบ่น้ำเจ้า มันเป็นเรื่องของการตอบแทนบุญคุณ เป็นเรื่องของความจงรักภักดี อายอยากให้เจ้า ตั้งใจฟังดีๆ
มีเรื่องอย่างลองหน่อยเกสรฟังเบิ่งไอ
เกสรเอ๋ยก่อนสิฟังเรื่องนี้ เมียพี่จงทำใจ บ่แม่นผัวจังไร คิดไป ในทางแย่ มันเป็นความจริงแท้คือคำอายสิว่า ไอรับปากองค์ราชา พระทรงเดชเพิ่นไว้ ก็เลยได้ คิดหลาย
รับปากเพิ่นเรื่องอย่างไอ
เจ็ดมือนัดเพิ่นไว้ ให้ไอ้ลวงไปหา มเหสีสุจิตตาตาเอามาถวายไทย ขั้นบ่เอาขึ้นใด เพิ่นตัดใจสิบ่อยู่ เพิ่นบอกให้ไอ้หูแม่นตายแท้ บ่อยู่นะ กันขาดผู้ตุ้มบาน เฮาสิอยู่ดอกแนวใด อายเลยตัดสินใจ มากล่าววิงวอนเจ้า
ลองว่ามาเบิ่งพี่แสงชัย
ว่าสิเอานาง เขา
เข้าไปใส่เดี๋ยวนี้
ถวายตัวเป็น เมียผู้
พี่แสงชัย พี่ พี่จะบอกอย่างมาเจ้าหูต่อบ่ ลองบอกไปบ้างไง
ว่าสิเอานาง เขา ถวายตัวเป็น เมียเพิ่น
พี่แสงชัย
เกสร เจ้าคงซอยอายใด เป็นเมียไทยพอพญา น้องเอาย เกสร นี่คือความทุกข์ใจที่ซ่อนอยู่ภายใน คำอายไขให้นางฟังอย่าไหนสร้างทางอาย อุปพ่อตายอย่างอายเจ้าเสียเอาเมียถวายเพิ่น ความภักดีต่อท่านและจาตาต่อนาง เกสร เรื่องนี้ มีแต่เจ้าผู้เดียว ที่สิสามารถซอยอายได้ เจ้าสิว่าจังได้เกสร
ได้ยินคำ ผัวว่า หัวใจ มา ลา ลอย
ขอโทษเกสร
น้ำตาลี น้อ อาบย่อยลงแก้มเบาโต ชาย
ไอ้บ่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เกสร
ในใจหัวอายหมายความว่าแนวใด แต่ ว่าใจของมี ก็อ่อนละพี่ ต่อคำว่า ที่นา เกสรเป็นเมีย อยู่กันมา หลายปี อยู่โดนนานจนรับรู้นิสัยอายอยู่สู่แนว ใจอายใส่ดังแก้วสาสือเป็นคนดี เทื่อนี้มันเตวาที แม่นบ่มี ไผทำได้ พี่แสงชัย สิเอาเมียตัวเองให้ผู้มีคุณ ผู้บุญ ใหญ่ พี่นา เอ้ย น้องยานละบ่ได้ นั่งขอไว้ได้บ่ ช้า โอ้ย เด้อพี่ พี่แสงชัย จากว่าดีหรือเป็นบ้า จังได้ว่าให้นั่งคืน ใครได้ยินก็คงเงินต่อคำพี่ชายเว่า สิเอาเมียตัวเองให้พญาเมืองจังใดพี่ หรือไอ้มีผู้ใหม่แล้ว เลยแก่งปล่อยนางทิพย์จะบอกพี่แสงชัย
บ่เป็นได้เกสร ในหัวใจของอายแสงชัยผู้นี้นะ มันมีแต่เจ้าผู้เดียวมาโดยตลอด อายฮักเจ้าได้เกสร
ท่านอายหาเกสร อายเป็นยังต้องยกเกสรให้ผู้อื่น ทั้งทั้งที่ตอนนี้เกสรกระทองได้สี่ห้าเดือนแล้ว
ให้ขอโทษเกสร
ขันพันจับได้ หัวเอาสิบขาดทั้งสองคนจะมีแสงชัย
เกสร เจ้าไม่ต้องยานเอียทั้งสิ้นนะ ตอนนี้นะ องค์เหนือหัวทรงตาบอด มองบ่เห็นเอียง แล้วเจ้านะ ก็ขายคือกับองค์พระมเหสี จนแตบสิเบิงบ่ออก แต่อายอยากให้เจ้าฮู้ว่า อายแสงชัยผู้นี้ สิขออยู่เคียงข้างเจ้ากับลูก เจ้าบ่ต้องยานเอียทั้งสิ้นนะเกสร
พ่อลุง
เออ
มันเป็นจังสี่ติ
นี่ละเลี้ยงพระลุงสวยสูฟังกระได
เจ้าบริโตนน้องบอกพ่อลุง
มันจำเป็นได้สัน
พี่เกสรเพลงกำลังทองกำลังใส่ ขันมันจำเป็นคักปานนั้นเจ้าไปยังจะเบาพื้นไปแทน
เกี่ยวไผ
คุณแสงใช่กระดึกคอนไก่บักม่วง มันคือเบาใหญ่ไปแท้ละ
เอาไปเห็นหยัง
เอาเอาไปเป็นเมียเพิ่นติ
โอ้ยหล่าเอ้ยน้ำเอ้ย โอเลี้ยงบ้านเขาก็ต้องการมึงเมื่อทุกคนตั้งแต่เป็นหัวหน้าเกษตรทั้งอย่างไรมึงครับ
โอ้ป้า อยากได้ข่อยไปเป็นลูกเป็นเมียนี่บอกพ่อลุง
เอาไปเฮ็ดปุ๋ย
ว่าไปทั่วที่เศษพักนะโอ้ตั้งนาน
หล่าเอ้ย
อ่า
เดี๋ยวนี้ พญาของพ่อพญาทรงเดชเพิ่น แพ้พนันการฟันดาบมันก็ได้เสียเมียไป ตาเพิ่นบอด วันนี้พระติขาตัวตาย
แน่เมียประยุทธ์ซื้อๆกับสิตาย
ขั้นขาดเพิ่นไปแล้วพ่อจิเพิ่งบารมีผู้ใดบ้านเงื่อนซ่านบ้านซองบ้านเมืองเขาสงบย้อนเพิ่นถ้าขาดเพิ่นไปให้ผมมีหมองเพิ่งฉะนั้นเกสรบ่เคยเข้าวังจักเทียอุ้ยผู้ใดหัวจักเกสรกับเมียเพิ่นกับมเหสีเดียปานคนผู้เดียวกันทั้งเสียงทั้งนิสัยใจคอ
โอ้เคยว่าจะว่าในเซียวอีเกสรเป็นตัวเพิ่น
เออ ห้ามแพ่งไพ่ไปเด็ดขาดไปผู้ใดหูจักเรื่องนี้ไปเด็ดขาดผู้ใดแพ่งไพ่เรื่องนี้หัวข้อขาด
ตายหาหาเบ้าไปเบ้ามากพ่อบอกพ่อลุง
เออหามเบ้า
บ่ได้บ่นู้น้องไปมักเบ้าพื้นคน
เบ้าพื้นคนใดอยู่ตัวเรื่องนี้ห้ามเบ้า
แม่พ่อลุงเฮงหามมันยังเริ่มขั้นปากยุบยีฮิบยุบยีบขึ้นไม่ใช่อยากเบายังวะ
ไอ้พ่อลุงหัวไห้บ่
เอาให้นี่ล่ะล่ะจ้า
เราขั้นไป
ไปมือไหนล่ะพ่อลุง
เตรียมของมือแรกในมือออกเดินทางตะเด็ก
คือได้บอกท่านครู
นั่นแหละเมื่อหลังเขาจะเฝ้าเดินทางแต่เช้า
ไป
เวลาปะ
เกสร
ไปก็ไปทนก็พ่อลุงไปเวรนั่งตายรถรถไฟผูก